สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้เจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะฮั่งเส็งvip เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะคะ เข้าหรือหลุดค่ะ ยี่สิบสี่ นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ศูนย์ และ หก เด่นรอบบ่าย สอง และ สี่ นะคะ รอบเช้าหลุดนะคะ บนมา แปด เจ็ด สาม ล่าง แปด สอง มาเข้า สอง ของรอบบ่ายนะคะ รอบเช้าหลุดไปเลยนะคะ รอบบ่ายจะให้ สอง และ สี่ บนมา สี่ แปด หนึ่ง ล่าง สาม สอง หนึ่ง มาละ สี่ มาหลักร้อยนะคะ เข้า เข้าเด่น สาม คู่ สอง สาม สาม สอง ใจกระจงไว้ให้ออกคือเก้าค่ะพี่น้อง ไม่เป็นไรนะคะ มาต่อนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ แปด และ ห้า จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หก แปด สาม แปด เจ็ด แปด สอง ห้าก็ ห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าหกค่ะ เด่นบ่ายนะคะ ก็คือ เก้า และ หนึ่ง เก้า นะคะ เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าสี่ เก้าสอง เก้าสาม หนึ่งค่ะ หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะคะพี่น้องค่ะ ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ แปด ห้า เก้า หนึ่ง ค่ะ แปดเก้าแล้วก็แปดหนึ่งนะคะแปดนะคะ ห้าก็ห้าเก้าห้าหนึ่งห้าแปด เก้าด้านล่างเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าห้า หนึ่งก็หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งแปดนะคะชอบก็ตามได้เลยไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับเลขเด่นประจำวันเหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยเลยนะคะก็คือเลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันก็หกหกและหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ